ซึ่งเราก็ลองคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ นะฮะคลิกเข้าไปอย่างนี้ครับเราก็จะมีเพื่อนของเรา
สวัสดีทักทายกันรอบดึกๆนะคะเพื่อนๆจ้า
นะครับ นะครับนี่เพื่อนเพื่อนของเราก็จะ เพิ่มการมีปฏิสัมพันธ์ นะครับเวลาว่างๆเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูนั่งชมเนาะเราก็เปิดที่ story ช่อง story มันก็ไปของมันองค์ประกอบเครื่องมือที่ทุกท่านจำเป็นและต้องทำให้ครบในทุกวันนะครับในทุกวันต้องทำให้ได้มากที่สุดแต่ผมทำครบทุกวันนะครับลงข้อความลงรูปภาพลง story ไลฟ์สดแล้วก็รีมิกอันนี้คือของเขาเนี่ยระบบมันจะ run เราไม่ต้องไปคลิกปัดอะไรนะฮะปล่อยระบบมัน run เองอันนี้คือช่อง story ซึ่งก็ช่วยเพิ่มแต้มการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราจะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยฮะ เป็นใครบ้างเขาก็จะ run ของเขาระบบจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็กดสัมพันธ์กันได้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เขาจะช่วยให้เรานะครับมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนอกจากที่ นะฮะนำครบทุกวันนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้ก็เลยจะนำเทคนิคเรื่องของ story ใน เครื่องมือ story มาฝากกับทุกท่านหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับอันนี้ก็คือ story ของเราใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีของเพื่อนๆเราขึ้นมาด้วยนะครับก็จะมีเพื่อนๆของเราเยอะแยะขึ้นมาตรงนี้ เรา ซึ่งเราก็ลองคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ นะฮะคลิกเข้าไปอย่างนี้ครับเราก็จะมีเพื่อนของเรา
สวัสดีทักทายกันรอบดึกๆนะคะเพื่อนๆจ้า
นะครับ นะครับนี่เพื่อนเพื่อนของเราก็จะโอเคเลยนะครับแล้วก็เห็นผลดีมากนะครับซึ่งก็คือช่อง story ซึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันเป็นเครื่องมือที่ทางเฟซองค์ประกอบเครื่องมือที่ทุกท่านจำเป็นและต้องทำให้ครบในทุกวันนะครับในทุกวันต้องทำให้ได้มากที่สุดแต่ผมทำครบทุกวันนะครับ story ไว้แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็จะ run ของมันไปเองอัตโนมัติแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็อาจจะทักทายอุ้ยน่าทานเราก็คลิกตรงนี้น่าทานมะอย่างเงี้ย ก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ยข้อมูลตัวนี้เราจะใส่สติกเกอร์เราก็ใส่เข้าไปนะฮะเรียบร้อยเราก็กดส่งเนี่ยมันก็จะส่งไปMSN นะ Messenger หน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปของอัตโนมัติของมันเอง นะครับระบบนะก็จะเลื่อนเข้าไปเราก็สามารถไปทักทายกดหัวใจก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อเรามาเยี่ยมชมท่านลองทำตามดูก็ได้นะครับซึ่งช่วยได้เยอะด้วยก็จะไปถึงเพื่อนของเราโดยตรงเลย นะครับอันนี้เป็นช่องทางที่ดีมากนะเพื่อนเราก็จะเห็น นะฮะนำครบทุกวันนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้ก็เลยจะนำเทคนิคเรื่องของ story ใน เครื่องมือ story มาฝากกับทุกท่านนะเขาเนี่ยระบบมันจะ run เราไม่ต้องไปคลิกปัดอะไรนะฮะปล่อยระบบมัน run เองอันนี้คือช่อง story ซึ่งก็ช่วยเพิ่มแต้มการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราจะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยฮะ เป็นใครบ้างเขาก็จะ run ของเขาระบบจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็กด นะฮะนำครบทุกวันนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีวันนี้ก็เลยจะนำเทคนิคเรื่องของ story ใน เครื่องมือ story มาฝากกับทุกท่านนะก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ยข้อมูลตัวนี้เราจะใส่สติกเกอร์เราก็ใส่เข้าไปนะฮะเรียบร้อยเราก็กดส่งเนี่ยมันก็จะส่งไปMSN นะ Messenger องค์ประกอบเครื่องมือที่ทุกท่านจำเป็นและต้องทำให้ครบในทุกวันนะครับในทุกวันต้องทำให้ได้มากที่สุดแต่ผมทำครบทุกวันนะครับอ๋อเราเข้ามาชมเรามาทักทายเขาเขาก็จะตอบเรามาทางMSN Messenger ครับ นะซึ่งก็จะเกิดการปฏิหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปของอัตโนมัติของมันเอง นะครับระบบนะก็จะเลื่อนเข้าไปเราก็สามารถไปทักทายกดหัวใจก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อเรามาเยี่ยมชมมาใส่ ลง story ซึ่งเราต้องลงทุกวันนะครับ เป็น คลิปก็ได้เป็นข้อความก็ได้เป็นรูปภาพก็ได้และนี่คือจะมา
ข้าวมาแล้วค่ะ
ทักทาย สั้นๆนะครับก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆเป็นการชมคลิปเพื่อนของเราซึ่งก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยครับ พาทุกท่านมาแนะนำนะครับในช่อง story นะของหลายๆคนนะฮะจริงๆปล่อยทิ้งไปเลยมันก็ระบบมันจะ run อัตโนมัติของมันนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยครับ เป็นใครบ้างเขาก็จะ run ของเขาระบบมันจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็กด จะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยครับ เป็นใครบ้างเขาก็จะ run ของเขาระบบมันจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็กดมาใส่ ลง story ซึ่งเราต้องลงทุกวันนะครับ เป็น คลิปก็ได้เป็นข้อความก็ได้เป็นรูปภาพก็ได้และนี่คือได้ซึ่งเพื่อนๆของเรามันจะขึ้นหน้า feed หรือหน้า story ของเราอยู่แล้วทุกวันท่านลองทำตามดูก็ได้นะครับซึ่งช่วยได้เยอะด้วย story ไว้แล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็จะ run ของมันไปเองอัตโนมัติแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็อาจจะทักทายอุ้ยน่าทานเราก็คลิกตรงนี้น่าทานนะอย่างเงี้ย story ของเราที่เราทำเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเป็นของเพื่อนๆของเรา นะฮะเพื่อนๆของเรานะผมทำแล้วมันโอเค นะครับผมตามมาครับตามมาครับ ครับก็ขั้นแรกท่านก็ลองไปดูที่ เนี่ยตรงนี้ท่านก็กดหัวใจนะหรือว่าอันนี้ท่านจะเขียนข้อความก็ได้หรือทักเป็นรูปอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะส่งไปที่ SMS ใช่ไหมฮะ เนี่ยตรงนี้ท่านก็กดหัวใจนะหรือว่าอันนี้ท่านจะเขียนข้อความก็ได้หรือทักเป็นรูปอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะส่งไปที่ SMS ใช่ไหมฮะเรา ซึ่งเราก็ลองคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ นะฮะคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีเพื่อนของเรา
สวัสดีทักทายกันรอบเย็นๆนะคะเพื่อนๆจ้า
นะครับ นะครับนี่เพื่อนเพื่อนของเราก็จะ story ของเราที่เราทำเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเป็นของเพื่อนๆของเรา นะฮะเพื่อนของอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ ระบบมันก็จะไปของมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับทำให้ชื่นชมกดไลค์แค่นี้ก็ได้นะมันจะมีสติ๊กเกอร์ด้านข้างกดหัวเราะกดละอ๋อเราเข้ามาชมเรามาทักทายเขาเขาก็จะตอบเรามาทางMSN Messenger ครับ นะซึ่งก็จะเกิดการปฏิมา ทักทาย สั้นๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆเป็นการชมคลิปเพื่อนของเรา ซึ่งก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยครับได้ ซึ่งเพื่อนๆของเรามันจะขึ้นหน้าฟีดหรือหน้าสตอรี่ของเราอยู่แล้ว ทุกวันจะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยฮะ เป็นใครบ้างเขาก็จะรันของเขาระบบมันจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็กดหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ อันนี้ก็คือสตอรี่ของเราใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมีของเพื่อนๆเราขึ้นมาด้วยนะครับก็จะมีเพื่อนๆของเราเยอะแยะขึ้นมาตรงนี้ได้ ซึ่งเพื่อนๆของเรามันจะขึ้นหน้าฟีดหรือหน้าสตอรี่ของเราอยู่แล้ว ทุกวันก็จะไปถึงเพื่อนของเราโดยตรงเลย นะครับ อันนี้เป็นช่องทางที่ดีมากนะ เพื่อนเราก็จะเห็นนะผมทำแล้วมันโอเค นะครับ ผมตามมาครับตามมาครับ ครับ ก็ขั้นแรกท่านก็ลองไปดูที่จะไปเรื่อยๆของมันอย่างเงี้ยฮะ เป็นใครบ้างเขาก็จะรันของเขาระบบมันจะมีตรงนี้ฮะอยู่ที่ว่าจะสั้นหรือยาวอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเวลาเราก็กด นะฮะนำครบทุกวันนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดี วันนี้ก็เลยจะนำเทคนิคเรื่องของสตอรี่ในเครื่องมือสตอรี่มาฝากกับทุกท่านนะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็สดชื่นนะครับ วันนี้สดชื่นมีความสุขในการสร้างรายได้ บางท่านอาจจะไม่เคยใช้ไม่เคยดูเลย อันนี้คือเป็นช่องสตอรี่นะครับ ตั้งเนี่ย ซึ่งในช่องสตอรี่ตรงนี้นะฮะ เราก็ พาทุกท่านมาแนะนำนะครับ ในช่องสตอรี่นะของหลายๆคนนะฮะจริงๆปล่อยทิ้งไปเลยมันก็ระบบมันจะรันอัตโนมัติของมันนะฮะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะไปเรื่อยๆฮะคือมันจะมีการหมุนเวียนถ้าเพื่อนของเราอัปเดตคลิปอัปเดตข้อมูลมันก็จะมาขึ้นหน้าฟีดเรานะซึ่งเราถ้ามีเวลาว่างเราก็เปิด พาทุกท่านมาแนะนำนะครับในช่องสตอรี่นะของหลายๆคนนะฮะจริงๆปล่อยทิ้งไปเลยมันก็ระบบมันจะรันอัตโนมัติของมันนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อทุกท่านลองเอาไปใช้ดู ซึ่งมันสะดวกสบายนะ มันโอเคด้วย นะมันโอเคด้วย เพราะฉะนั้น มันน่าสนใจจะมา ทักทาย สั้นๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆเป็นการชมคลิปเพื่อนของเรา ซึ่งก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้ท่านก็กดหัวใจนะฮะหรือว่าอันนี้ท่านจะเขียนข้อความก็ได้ หรือทักเป็นรูปอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะส่งไปที่ SMS ใช่ไหมฮะ ฟังให้จบนะครับ แล้วท่านก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง รู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้ว นะครับ ตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วก็ให้มา ทักทายสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆเป็นการชมคลิปเพื่อนของเรา ซึ่งก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยครับก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ยข้อมูลตัวนี้เราจะใส่สติกเกอร์เราก็ใส่เข้าไปนะฮะเรียบร้อยเราก็กดส่งเนี่ยมันก็จะส่งไปMSN นะ Messenger มา ทักทายสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสั้นๆเป็นการชมคลิปเพื่อนของเรา ซึ่งก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ได้อย่างเงี้ยครับก็ให้มาเนาะซึ่งเครื่องมือของทาง Facebook หรือ AI เขากำหนดมามันก็จะมีการทำ คลิปสั้นใช่ไหมคลิปเรียวใช่ไหมแล้วก็คลิปยาวเนาะ <coughs> แล้วก็ลงไปก็ได้อย่างเงี้ยครับ ระบบมันก็จะไปของมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับทำให้นะผมทำแล้วมันโอเค นะครับ ผมตามมาครับตามมาครับ ครับ ก็ขั้นแรกท่านก็ลองไปดูที่ เพิ่มการมีปฏิสัมพันธ์ นะครับ เวลาว่างๆเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูนั่งชมเนาะเราก็เปิดที่ story ช่อง story มันก็ไปของมันบางท่านอาจจะไม่เคยใช้ไม่เคยดูเลย อันนี้คือเป็นช่อง story นะครับ ตั้งเนี่ย ซึ่ง